สวัสดีครับ วันนี้เอาพระกรุมาชมกันนะครับ อันนี้เขาเรียกว่า พระกรุวัดตะไกรนะครับ กรุวัดตะไกร ซึ่งพระกรุวัดตะไกรเป็นพระพิมพ์สมัย เป็นพระเนื้อดินสมัยอยุธยานะครับ ซึ่งมีการแตกกรุที่วัดตะไกร มีทั้งหมด 3 พิมพ์นะครับ คือพิมพ์หน้าครุฑ พิมพ์หน้าฤาษี พิมพ์หน้ามงคลนะครับ สำหรับพระพิมพ์ที่เป็นกรุวัดตะไกรนี้ก็มีความนิยมเหมือนกันนะครับ เพราะปัจจุบันนี้ก็มีการแสวงหากันอย่างมากเลย ซึ่งพระพิมพ์กรุวัดตะไกรนี้ถ้าจะเทียบก็คือจะเทียบประมาณว่าจะเทียบได้เท่ากับพระกรุคลองตะเคียนนะครับ หรือกิ่งคลองตะเคียนนั่นเอง คาดว่าสร้างอยู่ในสมัยที่ใกล้เคียงกัน จะสำหรับพระกรุคลองตะเคียนนั้น เป็นที่นิยมกัน ซึ่งเป็นพระเนื้อดิน ในสำหรับองค์นี้นะครับ จะเป็นเรียกว่าหน้าฤาษีนะครับ หน้าพิมพ์หน้าฤาษี องค์นี้จะเป็นลักษณะปิดทองร่องชาตินะครับ ซึ่งเป็นเก่าแบบเดิมๆที่มีความสวย 100% เลย 99% อาจจะมีส่วนหนึ่งที่หลุดร่อนไปตามธรรมชาตินะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์หน้าฤาษีฐานสูงนะครับ สำหรับพระพิมพ์ นี้ ก็ไม่ได้ขึ้นไม่ได้ว่าจะขึ้นที่ แต่กรุที่วัดตะไกร อาจจะมีแต่กรุที่วัดอื่นซึ่งมีพุทธศิลป์ คล้ายกัน หรือเหมือนกัน ก็คือเป็นปาง มารวิชัย นั่นเองและก็มี หลายส่วนที่คล้ายกัน ซึ่ง แตกต่างกันเพียงแค่พระพักตร์ของ องค์พระเท่านั้นเอง แล้วก็เนื้อดิน แล้วก็สร้างจากเนื้อดินเหมือนกัน แล้วก็กรรมวิธีการสร้างก็เหมือนกัน เช่น เรามาดูตรงนี้กันนะครับตรงก้นพระ จะมีการ กดพิมพ์ นะครับกดพิมพ์ ตรงนี้จะมีเรียกว่าเป็น ขอบร่องนะครับ แล้วก็จะมี เอาไม้เสียบแล้วก็งัดออกจาก แม่พิมพ์นั่นเองนะครับ แล้วก็นำไปตากแดดให้แห้ง เมื่อแห้งก็นำเข้า เตาเผานะครับ ก็จะได้พระพิมพ์ออกมา ซึ่ง พระพิมพ์ ทั้งสามพิมพ์ โดยพิมพ์นี้เรียกว่าพิมพ์หน้าฤาษีเนี่ย ไม่ได้ขึ้นที่วัดตะไกรนะครับ แต่มีการเรียก ให้ เหมือนกันกับกรุวัดตะไกรเนื่องจากกรุวัดตะไกรนี่จะเป็นการ ค้นพบก่อน คือมีการค้นพบก่อน ที่จะ ค้นพบกรุวัดอื่นนะครับ ซึ่ง จึงมีการ เรียก ต้นกำเนิดว่าพระกุ วัดตะไกรนั่นเอง สำหรับพระพิมพ์นี้ ที่เคย กล่าวไปครั้งแรกแล้วว่าจะมี สามพิมพ์ องค์นี้ ก็ จะมีการขุดพบที่วัด หลายวัดนะครับ อย่างเช่น วัดสะแก วัดศรีจำปา วัดช่องลม วัดแค นะครับ แล้วก็มีการค้นพบมากที่สุดที่วัดแคนะครับ นั่นเป็นการแสดงเห็นว่า พระพิมพ์เดียวกัน คล้ายกันนำไปฝัง ไว้ที่ หลายวัดนะครับ ซึ่ง คาดการณ์กันไว้ว่าก็มีการ นำไป สร้างก็คือการสร้างก็คือสร้างทีเดียว แล้วก็ มีการฝังกรุไว้หลายที่นั่นเอง พระพิมพ์จึง มีความเหมือน แต่อาจจะแตกต่างกันบ้างเล็กน้อย ที่พระพักตร์นั่นแหละครับ เดี๋ยวมาส่องกันดูนะครับว่าองค์นี้มีความสวยงามสมบูรณ์มาก นะครับ องค์นี้ก็อย่างเช่นมีคราบฝุ่นนะครับ มีคราบฝุ่น ทอง อันนี้เป็นทองเก่าสมัยอยุธยานะครับ เป็นทองคำเปลว นะครับ จะมีการปิดไว้ ซึ่ง พิมพ์นี้ เรียกว่ามีความสวยงามอลังการมาก ถ้า ท่านใดศึกษาก็ อยากให้ศึกษา คำว่าพระเก่านั้นกับปิดทองล่องชาติเก่ามันเป็นยังไง ก็ศึกษาได้จากองค์นี้นะครับ สำหรับผมถือว่าองค์นี้เป็นองค์ครูอีกองค์หนึ่ง ที่เราสามารถศึกษาได้ ว่า พระกุสมัยอยุธยา มัน นั้นจะเป็นยังไง ทองคำแม้ว่าจะเก่าแต่ว่า ก็ไม่เก่ามันจนเป็นสนิมนะครับทองคำนี้ไม่มีสนิมนะครับ แต่ว่าความเก่านั้นก็คือ จะดูจากสภาพ อย่างเช่นมีคราบฝุ่น เกาะติด สำหรับทองคำโบราณนั้น ความบริสุทธิ์อาจจะไม่ถึง 100% นะครับ อาจจะมีโลหะอย่างอื่นผสมเนื่องจากการถลุง สมัยโบราณนั้น เทคโนโลยีในการถลุงอาจจะไม่ได้ทองคำ 100% นะ หรือ แล้วแต่แหล่งผลิตทองคำนั่นเอง หรือ ที่มาของทองคำนั่นเองนะครับ ฉะนั้น ทองคำเก่าบาง บางชิ้นก็อาจจะปรากฏร่องรอยอย่างอื่น สนิมที่ปนมาก็อาจจะมีทองแดงเงิน หรืออะไรก็อาจจะเป็นสนิม เป็นได้นะครับ นี่ดู ชมกันนะครับว่าปิดทองรองชาติเก่ามันเป็นยังไง อันนี้เก่าถึงยุคสมัยอยุธยานะครับ องค์นี้ ถือว่า มีความสวยงามมาก